ใหม่มีไหม
เด็ก
เด็กเด็กใหม่เขาเขามารับงานอยู่สองคนเฮีย
เด็กๆรอรอ ใหม่ๆเลย
นี่ฮะใหม่ๆฮะ
สดสดจริงๆยิ่งดี
นี่แหละครับ
โอ้โห
ไปเลย
ไป
กูไม่อยากดอก เอ้า
อีโอ้ย
ไอ้บุญจันทร์
มึงมาอย่างไรนี้
เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่เจ้าคือว่าเจ้าสิไปไต่หนู
อะไรครับ อะไร
มาเจอ
ว่าจังไดล่ะอ้าย
มึงเล่นที่ตัวเมีย
อะ
ตัวเมียไปไสอีก
ที่ไปเที่ยวห้องอาหารหมองเก้าเฮาเนี่ย
โอ้หมองเก้านั่นบ่
แมน
ไปที่แหละ
เอ้า บ่าวเสกมาตัวนี้
เอา
อ้าย
ยังล่ะ
อัน มื้อแลงข่อยว่าข่อยสิมาบอกเจ้าเด้
เฉยใส่
ข่อยจะไปกินงานวันเกิดหมู่
อุ้ยพอดี
พอดีพอดี
อาจจะไปไต่หนูกับบ่าวเสก
โอ้อยากจะไปไต่หนูนำกันบ่
แมน
เออเออข่อยก็สิไปงานวันเกิดอีโปมเด้อ
โอ้ยพอดีพอดี
เออพอดีละสัน
เออจะกลับเด้อเด้อ
เออเจ้าก็อย่ากลับดึกเด้อ
เออเดี๋ยว
แต่มันได้จักตัวสองตัวน่ะก็มา
ฉันหมาแน่ก็สิมาเลยละก็มาเสกนะมาเสกเนาะ
เออเออเออ
แมนแมนแมน
เออเออโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
เออเออเดี๋ยวข่อยไปก่อนสันมันสิโทรนำข่อย
อุ้ย
ไปบ่
มันคือเขาล็อกพอดีแท้
พอดี ได้โอกาสแล้ว
ไปเข้า
ไปที่ละ ไป
มีแขกหลายอยู่บ่อ้ายเนี่ย
ฮะ
มีแขกมาหลายบ่
แขกก็ทุกวันแหละ
ฮะ อุ้ยฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีไหมอ้าย
ฝรั่ง
อินสเตอร์อย่างงี้ go inter
มีมีเป็นบางครั้ง
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นพวกกรีดยางขายน้ำหยอกน้ำยางเสร็จแล้วก็มาแถวนี้แหละเยอะเยอะเยอะ
เครื่อง อุ้ย อุ้ยเงินหลายเงินหลายอีห่าเงินหลาย
เออเออเออกระซัง
มาเที่ยวผับแถวนี้แหละ
สวนยาง
อ๋อ
โอ้ยอันนั้นก็ราย
พวกนั้นแหละ
อืม
ลูกค้ารายใหญ่นะน่ะน่ะ
อ่า
มีป่ายางอะก็โอเคละเนาะ
เดี๋ยวกูเบิ่งโทรศัพท์กู
จะจะเข้าไปข้างในไหมจะเข้าไปข้างในไม่ไปเต้นอะไรหา
เดี๋ยว เดี๋ยวรอรอแขกก่อน
รอแขกโอเค
รอแขกก่อนอ้ายจ้ะ
ลองท้องก่อนสักคนหนึ่ง
สักคนกับคนก่อน
อืม
อ๋อเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ
ไปอ่ะ
เอา
เฮียครับเฮีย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 ครับเชิญเชิญครับเข้าผับเลยไหม
กัน เด็กเด็กใหม่มีไหม
เด็ก
เด็กเด็กใหม่เขาเขามารับงาน
เด็กเด็ก
รอรอ
อยู่สองคนเฮีย
ใหม่ๆเลย
นี่ฮะใหม่ๆฮะ
รอรอ
สดสดจริงๆยิ่งดี
นี่แหละครับ
โอ้ย
นี่ก็รอเจ็บปะดิไอ้ฝรั่งยัง
อันนี้ครับเชิญเชิญเลยครับแล้วแต่จะคุยราคากันเอาครับพอดีผมเป็นคนที่เข้าผับครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้จัดก่อน
เอ้ยเอ้ย
ไอ้จัดก่อนเลย
อุ้ยแขกมาแขก
มึงเก่งว่าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมา
นางละ
เหลือกเอาเลยไอ้เหลือกเอาเลย
ว่าจังไหนคะอ้าย
อืม
ไปดิ้งกับเฮียไหม
อืมงานนี่
กระเป๋าหนักกระเป๋าหนัก
กูได้กระเป๋านักเลยกูได้กระเป๋านักโอ้ย
เดี๋ยว
อันให้ให้เท่าให้เท่าไหร่คะ
อุ้ยแล้วแต่น้องเลย เฮียจัดให้หมด
แต่กูพร้อมมึงเอ้ยวาสนากูขังมาแต่แต่กันได้บ้าง
อุ้ย เอาไปเอาไปไปมึงเอาไปก่อนกูไม่อยากดอกกูน่ะ
อยากได้เท่าไหร่เฮียจัดให้
กูไม่อยากกูไม่อยากไป
ไปเด้อกูไปเลยเด้อไปไปกูไปกันเด้อไปเด้อ
ไป
กูไม่อยากดอก เอ้า
อีโอ้ย
ไอ้บุญจันทร์
มึงมาอย่างไรนี้
เจ้ามาเฮ็ดหยังนี่เจ้าคือว่าเจ้าสิไปไต่หนู
อะไรครับ อะไรครับอันนี้ที่สถานที่ผับครับไม่มาเถียงกันครับอะไร
อันเดี๋ยวอ่ะให้คอยเชียร์
โอ้ย เดี๋ยวให้คนเจี๊ยก่อน
นี่ผัวคอย
ฮะ
นี่ผัวคอยผัวคอย
นี่ก็เมียคอย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคือว่ามึงสิไปไต่หนู
ไปเราไปกันเถอะ
เอา
ผัวเมียใช่ไหมครับ
ครับผมกาดไม่เกี่ยว
ครับ
กลับไปค่ะไปค่ะไปไหนก็ไปเจ้าบอกมาเจ้าว่าเจ้าสิไปไต่หนูใส่หนูเจ้า
ถอยไป เอา คุณแม่นี่ไปพันว่าจะไปวันเกิด แสดงว่ามามาดีที่สัน
อุ้ยข่อยกำลังมาเด้อข่อยกำลังมา
โอ้ย
แสดงว่าเจ้ามาดูแล้วได้นี่
บอเทื่อสอง
เสื้อสองเสื้อสองข่อยกำลังมาข่อยบ่ผิดแท้
เอา ไว้ผิดคือกันผิดคือกัน
แต่เจ้ากับผิด ผิดไปมากับเมื่อเดี๋ยวนี้
ไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ไปละใส่ละกัด